พฤติกรรมเจ้าของ คอกสุนัขเนี่ย ที่เคยดูหมิ่นดูแคลน เสมือนหนึ่งว่าสสที่อยู่ในพรรคตัวเองนั้น เป็นสุนัขรับใช้ คอยเลียเท้าเลียตีนกินเศษอาหาร แล้วก็ยังบอกว่า ตัวเองเป็นเจ้าของคอกเนี่ยนะครับ ทำให้พี่น้องประชาชนคนไทยนี่ รู้เช่นเห็นชาติว่าคนอย่างคุณทักษิณนั้น ไม่ได้ให้เกียรติ บรรดาสส ไม่ได้ให้เกียรติสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของพี่น้องประชาชน การดูหมิ่นดูแคลนสส เหมือนสุนัขนั้นเนี่ย มันไม่เหมาะควรไม่เหมาะสมอย่างยิ่ง นั่นหมายความว่าสสเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนก็เท่ากับดูหมิ่นดูแคลนพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกัน การมากล่าวหาสสพรรคเล็ก เป็นแค่สสปัดเศษเนี่ยนี่ก็คือการดูหมิ่นดูแคลน เช่นเดียวกัน เหมือนกับที่เคยกล่าวหาว่ามีสสนะครับที่อยู่ในคอก เปรียบเหมือนสุนัขมาแล้ว ส่วนตัวคุณทักษิณเองก็สังเกตดูครับ เวลาที่มีบรรดาสส ลูกน้องลูกสมุนทั้งหลาย ไปเยี่ยมที่สิงคโปร์ ไปนั่งคุกเข่าพนมมือไหว้ ไปเยี่ยมไปเยียนมันไม่ได้เป็นวัฒนธรรมที่ถูกต้องหรอกครับ เพราะคนที่นั่งหัวโต๊ะนั้นคือนักโทษหนีคดี นักโทษที่มีคดีติดตัว นักโทษที่ไม่ยอมรับกฎหมายกติกาบ้านเมือง นักโทษที่ ไม่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรม มีคดีติดตัวมากมาย ดังนั้นเนี่ยการที่สสไปพบ ไปพูดไปคุยเนี่ยมันไม่ได้เป็นวัฒนธรรมที่ดีว่าสสไปเยี่ยมไปเยือนผู้หลักผู้ใหญ่หรอกครับ แต่การไปคุยกับนักโทษนั้น มันเหมาะสมหรือไม่ การไปพบนักโทษที่หนีคดีนั้นเหมาะสมหรือไม่ รวมถึง การกล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาว่าใช้เงินผิดประเภท ถามกลับครับว่า คุณทักษิณใช้เงินถูกประเภทหรือเปล่า การใช้เงินของคุณทักษิณสมัยเป็นนายกและก็น้องสาวคุณยิ่งลักษณ์ในสมัยเป็นนายกเนี่ยใช้เงินถูกประเภทหรือเปล่า ใช้เพื่อ หาผลประโยชน์ส่วนตนใช่ไหมคดีฉ้อโกงคดี ที่ศาลพิพากษาเรื่องคดีโกงทั้งหลายนั้นน่ะก็เพราะการทุจริตการฉ้อโกง การโกง เงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนใช่ไหมถึงถูกดำเนินคดี พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาไม่ ได้ ใช้เงินไม่ได้โกงเงินไม่ได้ทุจริตไม่ได้คอร์รัปชัน และไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงเหมือน คุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ ดังนั้นเนี่ยอย่ากล่าวหาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ได้คิด ขี้โกง เหมือนกับคุณทักษิณและคุณยิ่งลักษณ์ครับ